โคตรพยัคฆ์โลกาวินาศ ตอนที่ หกสิบห้า ทักษะเปลี่ยนรูปที่ทรงพลัง ฉินเฟิงจัดแจงแปลงโฉมเสี่ยวไป๋อย่างมิดชิด เขาม้วนผมสีขาวของมันไว้ในหมวก ส่วนใบหน้าก็ให้สวมแว่นกันแดด แต่แว่นกันแดดที่ให้สวมใส่ดูจะใหญ่เกินกว่าใบหน้าของเสี่ยวไป๋ไปเล็กน้อย เพราะแว่นนี้เดิมฉินเฟิงซื้อมาคราวก่อนเพื่อใช้กับตัวเอง เพื่อเอาไว้ในกรณีที่จำเป็นต้องอำพรางใบหน้า หลังจากเสี่ยวไป๋สามารถยกระดับขึ้นเป็นราชันสัตว์ร้าย เวลาก็ปาเข้าไปเจ็ดโมงเช้าแล้ว มีผู้คนมากมายเริ่มทยอยกันลงมาจากชั้นล่าง ระหว่างทางที่ฉินเฟิงพาเสี่ยวไป๋ลงไปยังลานจอดรถชั้นใต้ดิน เขาก็ได้ยินเสียงคนมากมายสนทนากัน คุณรู้สึกหรือเปล่ากลิ่นอายน่าสะพรึงกลัวเมื่อกลางดึกนะ่ะ รู้สึกสิ มันสมควรจะเป็นกลิ่นอายของราชันสัตว์ร้าย แต่ไม่มีสัญญาณเตือนภัยนะ ดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้ก่อความเสียหายอะไร ไอ้ตัวนั้นมันน่าจะว่องไวมากๆแน่ๆเลย ระบบจึงไม่ทันได้ล็อกเป้ามันแล้วแจ้งเตือน ไม่อย่างนั้นก็สมควรที่จะเป็นราชันสัตว์ร้ายที่มีปีก แล้วบินผ่านน่านฟ้าไป โชคดีจริงๆที่มันบินผ่านไปเฉยๆ ผู้คนต่างผ่อนลมหายใจด้วยความโล่งอก ฉินเฟิงกับเซียวไป๋ตัวก่อเหตุมิได้ร่วมวงสนทนา ทำราวกับไม่มีส่วนรู้เห็นใดๆ เร่งตรงไปยังรถศึกและขับออกไปจากชั้นใต้ดิน เนื่องจากทั้งเซียวไป๋และฉินเฟิงมีความประทับใจที่ดีต่อร้านขายเสื้อผ้าก่อนหน้านี้ ดังนั้นคราวนี้พวกเขาจึงตัดสินใจไปเลือกซื้อเสื้อผ้าแบรนด์เดิม ยินดีต้อน อ้าว มิสเตอร์ฉิน เสียงอุทานประหลาดใจทำให้ฉินเฟิงต้องเงยหน้าขึ้นมอง แล้วเขาก็เห็นว่าเจ้าของเสียงไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นเซียวเหลียนสาวต้อนรับของคลับอินทรีเมื่อคืนนั่นเอง ฉินเฟิงเองก็ประหลาดใจเช่นกัน ทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ เซียวเหลียนยิ้มด้วยความตื่นเต้นกระพริบตาปิบๆ ปกติแล้วฉันทำงานอยู่ที่นี่ ส่วนงานในคลับอินทรีเป็นแค่งานพิเศษ แต่ฉันไม่ได้ทำมันอีกต่อไปแล้วนะ ประโยคนี้ฉินเฟิงรู้ได้ทันทีว่าเซียวเหลียนโกหก เพราะคราวก่อนที่มาเขาไม่ได้เจอเธอ และเซียวเหลียนก็ไม่ได้บอกความจริง ว่าจริงๆแล้วเธอได้เข้าไปทำงานกับคลับอินทรีตั้งแต่อายุสิบหกปี แถมยังมีตาแก่ในคลับหลายคนคอยชุบเลี้ยง อย่างไรก็ตาม คนเหล่านี้มองคนหนุ่มสาวเป็นแค่เพียงอาหารไว้ริมชิมรสเท่านั้น พอเบื่อเมื่อไหร่ บางทีในวันถัดไปอาจจะวางยา หรือฆ่าทิ้งกลายเป็นศพก็ได้ แต่ว่าเซียวเหลียนจะมาทำงานสามปีแล้ว แต่ก็มีหลายครั้งที่ชีวิตเธอเฉียดเข้าไปใกล้กับความตาย เธอเคยถึงขั้นใช้เงินออมเพื่อซื้อยารักษาโรคจนสุดท้ายก็รอดชีวิตมาได้ แต่รอดมาแล้วยังไง ในเมื่อเธอไม่มีทักษะใดๆ ที่จะใช้หาเงินในทางสุจริตเลย ที่สำคัญเสี่ยวเหลียนไม่ยินดีที่จะทำงานที่นั่นอีกต่อไป และเมื่อวานนี้คือวันที่เปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตของเสี่ยวเหลียน เมื่อรวมกับเงินที่ฉินเฟิงมอบให้ เสี่ยวเหลียนเลยมีเงินเก็บอยู่ในมือเธอถึง หนึ่งจุดสี่ ล้านเหรียญ ซึ่งเพียงพอที่จะซื้อห้องเล็กๆในสถานชุมชน ซึ่งอันที่จริงแล้ว ที่เธอดิ้นรนมาตลอดทั้งสามปี มันก็เพื่อมีเตียงอุ่นๆ ให้หนุนนอนเป็นของตัวเองไม่ใช่หรือ โชคดีที่ตามปกติเธอทำงานอย่างมีเหตุผลและซื่อสัตย์ ไหนจะเรื่องที่มักจะมีสาวต้อนรับมากมายในคลับอินซี ลาออกไปอยู่กับเศรษฐีประจำถิ่น ทางคลับเลยไม่คิดมากอะไร ยอมปล่อยให้เสี่ยวเหลียนลาออกไปแต่โดยดี หลังจากซื้อที่ซุกหัวนอน เสี่ยวเหลียนก็ยังเหลือเงินอีกจำนวนหนึ่งไว้ใช้จ่าย แต่นึกขึ้นได้ว่าเมื่อคืน ฉินเฟิงเหมือนจะสวมใส่เสื้อผ้าแบรนด์นี้ เธอจึงตัดสินใจมาลองเลือกซื้อดูบ้าง ผลลัพธ์คือเธอได้พบว่า ร้านสินค้าแบรนด์นี้กำลังรับสมัครพนักงานอยู่พอดี เสี่ยวเหลียนจึงตัดสินใจที่จะทำงานที่นี่ทันที โดยหวังว่าเธออาจจะมีโอกาสได้พบเจอกับฉินเฟิง และเธอก็ได้รับโชคที่ว่านั้นจริงๆ ไม่คาดคิดเลย ว่าเธอจะมาเร็วกว่าฉินเฟิงเพียงสิบนาทีเท่านั้น อ๋อ อย่างนั้นเหรอ ฉินเฟิงพยักหน้า แต่ไม่ได้เปิดเผยว่าเสี่ยวเหลียนโกหก เพราะยังไงซะ การที่ไม่ต้องไปทำงานในคลับอินซีที่มีแต่พวกงูพิษ เป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้ว เอาล่ะ ในเมื่อเธออยู่ที่นี่ งั้นรบกวนเธอช่วยเลือกชุดที่เหมาะกับเด็กคนนี้ให้หน่อยสิ พวกชุดชั้นในด้วยนะ ฉินเฟิงกล่าว ความลำบากใจ พลางชี้ไปทางเสี่ยวไปที่กำลังดึงชายเสื้อเขาอยู่ เสี่ยวไปหันไปมองรอบๆ ครั้งก่อนที่มันมาที่นี่ เสี่ยวไปยังเป็นแค่จิ้งจอกตัวน้อย ดังนั้นในสายตาของมันเลยมองเห็นแค่เพียงชุดแต่งงานสัตว์เลี้ยง แต่คราวนี้มันรู้แล้วว่าเสื้อผ้าของสัตว์สองขาสวยงามเพียงใด อย่างไรก็ตาม แว่นกันแดดสีดำที่มันใส่ ใหญ่และเกะกะลูกตาเกินไป เสี่ยวไปจึงถอดแว่นออก เผยให้เห็นถึงใบหน้าที่งามล้มเมือง หนูต้องการตัวนั้น และตัวนั้น เสี่ยวไปเริ่มชี้ไปชี้ไม้ชี้มืออย่างไม่มีมารยาท เอาละเอาละ อยากจะได้อะไร ก็ไปบอกพี่สาวพนักงานเถอะ ฉินเฟิงส่งเสี่ยวไปให้กับเสี่ยวเหลียน เดินไปหย่อนก้นลงบนโซฟาเพื่อพักผ่อน เขาเหนื่อยล้านิดหน่อย และอดไม่ได้ที่จะหลับตาลงเพื่อสงบสติอารมณ์ เสี่ยวไป๋ไม่ได้วุ่นวายกับฉินเฟิงอีก มันเริ่มเลือกเสื้อผ้าด้วยตนเอง ก่อนจะเข้าไปในห้องลองชุด ณ จุดนี้พอเสี่ยวเหลียนได้เห็นเสี่ยวไป๋ชัดๆ จู่ๆ เธอก็เกิดความรู้สึกอิจฉาขึ้นมา เพราะวัยรุ่นตรงหน้าเธอเป็นคนที่สวยมากๆ เห็นได้ชัดว่าอีกฝ่ายยังเด็ก แต่ก็งดงาม อีกอย่าง เสียงก็ไพเราะน่าฟัง และจากมุมมองที่ฉินเฟิงยอมตามใจเด็กน้อยคนนี้ ก็ยิ่งทำให้เสี่ยวเหลียนรู้สึกอึดอัดในจิตใจ ทว่าปัจจุบันเธอเป็นพนักงานของร้าน ดังนั้นย่อมไม่แสดงนิสัยเสียในส่วนลึกออกมา คุณหนูน้อย เชิญทางนี้ ไม่ทราบว่าคุณต้องการชุดชั้นในไซส์อะไร ที่นี่ทางเรามีให้เลือกทุกขนาดเลย ไซส์คืออะไรหนูไม่รู้จัก เออ แต่ไม่ใช่ว่านายท่านบอกให้พี่สาวพนักงานเป็นคนช่วยเหลือหรอกเหรอ เสี่ยวไป๋พูดออกมาตรงๆ พอได้ฟังหน้าอกของเสี่ยวเหลียนก็รู้สึกจุกอย่างบอกไม่ถูก นายท่าน คำเรียกนี้มันอะไรกัน อย่าบอกนะว่ามิสเตอร์ฉินชอบอะไรทำนองนี้ เสี่ยวเหลียนพยายามยิ้มด้วยใบหน้าแข็งทื่อ เอ่อ ถ้าอย่างนั้นพวกเราไปลองสวมมันก่อนแล้วกันเถอะ ทั้งสองคนเดินกันไปยังห้องลองชุด เสี่ยวเหลียนพับแขนเสื้อขึ้น จัดแจงปลดเสื้อผ้าอย่างช่ำชอง เหมือนคนที่เชี่ยวชาญในเรื่องนี้เป็นอย่างดี แต่หลังจากที่เข้าไปในห้องลองชุด แล้วปลดเสื้อผ้าของเสี่ยวไป๋ เธอกลับพบว่าในปัจจุบัน อีกฝ่ายไม่ได้สวมใส่ชั้นในเลยทั้งบนล่าง ทั้งตัวนอกจากเสื้อนอกแล้ว เกือบจะเรียกได้ว่าเป็นกระดาษขาวที่ว่างเปล่า สภาพแบบนี้คงไม่พ้นเป็นสินค้าที่พวกคนร่ำรวยซื้อมาเก็บไว้ดูเล่น แต่นี่มันจะมากเกินไปหรือเปล่า ถึงขั้นยอม ย้อมขนทั้งตัวให้กลายเป็นสีขาวเนี่ยนะ แต่เนื่องจากที่อีกฝ่ายคือฉินเฟิง เสี่ยวเหลียนเลยรู้สึกอิจฉาในหัวใจ เธออดไม่ได้ที่จะแสดงออกทางสีหน้า และหลุดคำถามที่ไม่สมควรจะกล่าวออกมา เสี่ยวไป๋ คุณเรียกมิสเตอร์ฉินว่านายท่านใช่ไหม แล้วคุณปฏิบัติอะไรให้แก่เขาบ้าง เสี่ยวไป๋เงยหน้าขึ้นมองอีกฝ่ายด้วยแววตาแปลกใจ และเริ่มย้อนนึกไปถึงตอนที่ฉินเฟิงกับมันอยู่ด้วยกัน แล้วเอ่ยปากออกมา ไม่ใช่หรอก เขาต่างหากที่ปฏิบัติหนู เขาทั้งช่วยหนูอาบน้ำ เตรียมอาหารให้หนู และซื้อของขวัญให้หนูเมื่อหนูโกรธ เอ้า สรุปฉินเฟิงกลายเป็นคนรับใช้ไปซะงั้น สีหน้าของเสี่ยวเหลียนบิดเบี้ยวไปเล็กน้อย นางเด็กนี่กำลังจงใจโอ้อวดฉันอยู่ใช่ไหม เซียวเหลียนอดไม่ได้ เอ่ยน้ำเสียงประชดประชัน นั้นไม่ถูกต้อง คุณต่างหากที่สมควรปฏิบัติเจ้านาย แต่น่าเสียดายที่คุณยังเด็กเกินไป ตอนนี้ฉันเกรงว่าคุณคงไม่สามารถทำให้เขาพึงพอใจได้ เมื่อคิดถึงจุดนี้ เซียวเหลียนก็มองสายตาเหยียดๆลงบนหน้าอกที่แบนราบ ราวกับพื้นสนามบินของเสี่ยวไป๋ เสี่ยวไป๋เดิมเป็นสัตว์ร้าย ดังนั้นการรับรู้ของมันจึงเฉียบแหลมเป็นอย่างมาก ในขณะนี้หากมันยังไม่รู้ว่าเซียวเหลียนกำลังแสดงท่าทีเป็นปรปักษ์ มันคงเป็นแค่ตัวโง่เง่า น้ำเสียงของมันกลายเป็นเย็นชา แม้จะไม่ได้แฝงความรู้สึกโกรธใดๆ หากแต่ก็ยังปลดปล่อยแรงกดดันที่คล้ายกับของฉินเฟิงออกมา พี่สาว หมายความว่ายังไง เซียวเหรียญไม่ได้รู้สึกถึงอันตรายใดๆ กล่าวแดกดันสวนกลับไป เด็กน้อย ร่างกายที่ผอมแห้งและแบนราบของเธอ มันไม่สามารถทำให้มิสเตอร์ฉินพอใจได้หรอก เสื้อผ้าที่ใส่ได้ก็มีจำกัด ที่เลือกมามันไม่เหมาะกับเธอเลย ไม่เหมือนกับพี่สาว จงเบิ่งตาดูให้ดี เต่งตึง เซียวเหรียญปลดกระดุม จงใจยื่นหน้าอกของตัวเองลงจี้หน้าเสี่ยวไป๋ เผยถึงความอวบอิ่มของหญิงสาว เสี่ยวไป๋เผยสีหน้าเย้ยหยัน มันก็แค่ก้อนเนื้อสองก้อนบนหน้าอกไม่ใช่เหรอ แต่ดูพี่สาวจะภูมิใจกับมันมากเลยนะ ก็เอาสิ ของแค่นี้คิดว่าหนูจะทำไม่ได้เหรอ ขณะกล่าว เสี่ยวไป๋ก็เริ่มกระตุ้นใช้ทักษะเปลี่ยนรูป พริบตานั้นหน้าอกของมันพลันพองโตขึ้น เปลี่ยนจากลานสนามบินกลายเป็นลูกแตงโมอย่างกระทันหัน เสี่ยวเหรียญตะลึงงัน สตันไปครู่หนึ่ง พอได้สติก็เริ่มกรีดร้อง ส ส สัตว์ประหลาด ฉินเฟิงที่กำลังเอนกายหลับตา ทำสมาธิ ลืมตาขึ้นตื่นทันที ผุดรุกพุ่งตรงไปทางห้องลองชุดด้วยความเร็วที่มากที่สุด เท่าที่จะทำได้ จากนั้นก็พบกับเสี่ยวเหรียญที่กำลังเบิกตากว้างด้วยความหวาดกลัว ก่อนจะสลับไปมองเสี่ยวไป๋ที่เชิดอกโชว์มันด้วยสีหน้าบริสุทธิ์ไร้เดียงสา ภาพตรงหน้าทำเอาฉินเฟิงแทบจะทนแรงกระตุ้นนี้ไม่ไหว เกือบจะต้องเอาหัวตัวเองไปโขกกับกำแพงเพื่อระงับสติอารมณ์